ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อจากเดิมนะคะ เราก็จะใช้เป็นบล็อกตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาสร้างต่อเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วางไปเลยนะคะ แล้วตรงหลังคาเราก็จะใช้เป็นบล็อก slab ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ ใส่ได้แบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เราก็จะสร้างเป็นประมาณว่าบ้านโมเดิร์น3ชั้นค่ะ บ้านโมเดิร์น3ชั้นนะคะ บ้านโมเดิร์น3ชั้นค่ะทุกคน เป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็จะได้บ้านประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ตัวบ้านมาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเป็นบล็อก slab เลยนะคะ แล้วก็จะหาบล็อก slab เลยค่ะ ใส่บล็อก slab เข้าไป ใส่บล็อก slab เข้าไปเลยนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ